กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะ ในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณที่คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมาให้คำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อทำให้เรานั้นแข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค นอกเหนือจากนี้คุณหมอก็จะมาแนะนำถึงนวัตกรรมสุขภาพ ซึ่งก็เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวนะคะ ที่จะทำให้เรานั้นดู smart สดใสและอ่อนวัยไปตลอดกาลค่ะ มาในสัปดาห์นี้คุณหมอจะมาให้คำแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหา ทั้งสิวฝ้ากระและจุดด่างดำบนใบหน้า มีตัวช่วยอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาติดตามไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by ดอกเตอรอรวรรณนะคะ ครั้งก่อนมีมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการดูแลผิวให้ชุ่มชื้นนะคะ วันนี้ก็มีคำถามยาวเลยค่ะว่า ให้ช่วยบอกวิธีแก้ปัญหาสิวฝ้ากระรอยด่างดำบนใบหน้า แค่เรื่องสิวเรื่องเดียวก็ยาวแล้วนะคะ เอาทั้งสิวฝ้ากระรอยด่างดำ ปัญหาสิวเนี่ยก็ เป็นปัญหาที่เกิดจากการอุดตันของต่อมไขมัน ซึ่งอาจจะเป็นเป็นเรื่องชั่วคราวในบางคนหรือจะเป็นเป็นปัญหาที่เรื้อรังในในส่วนมากในวัยรุ่นนะคะ สิวนี่ก็เกิดจากการอุดตันของต่อมไขมัน แล้วก็มีสองแบบอาจจะเป็นสิวที่อุดตันธรรมดา ก็เป็นสิวหัวขาวหัวดำ แต่ถ้าเผื่อเป็นสิวหัวนองก็คือมีการอักเสบด้วย ก็การอักเสบเนี่ยมักจะมาจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ การดูแลรักษาเรื่องสิวก็คือหนึ่ง ฆ่าเชื้อไม่ให้มีเชื้อสิวที่ใบหน้า สองก็คือล้างสิ่งที่อุดตันออก ซึ่งจะมีหลายวิธีค่ะ อาจจะมีการใช้สบู่ยา หรืออาจจะมีการใช้กรรมวิธีในการที่จะ ผลัดเซลล์ผิวที่ที่มาอุดตันออกนะคะ ซึ่งตรงนี้อาจจะ รับคำแนะนำจากแพทย์ แต่ถ้าเบื้องต้นนี่เราก็คือมาล้างหน้าให้สะอาด แล้วก็ไม่ไปบีบไปจับสิวนะคะ ยิ่งจับยิ่งกระตุ้นแพร่ของการเกิดการแพร่ของเชื้อโรค แล้วก็ทำให้การอักเสบลงลึกทำให้เกิดเป็นแผลเป็นจากสิวได้ ปกติสิวตื้นๆเนี่ยหายก็หน้าเรียบแล้วค่ะ แต่ถ้าสิวอักเสบเป็นสิวหัวช้าง สิวหัวใหญ่ๆเนี่ยพบแพทย์สักหน่อยจะได้ป้องกัน หรือฉีดยาให้มันหายเร็วเนี่ยก็จะไม่กลายเป็นหลุมลึก และกลายเป็นแผลเป็นติดตัวตลอดไป สำหรับเรื่องสิวนะคะ ง่ายๆ เรื่องที่ถามมาเรื่องฝ้ากระรอยดำ ฝ้ากระรอยดำมาส่วนมากจะเป็นปัญหาตามมาเมื่ออายุมากขึ้นจากการที่เราโดนแดดนะคะ หรือว่าเราใช้สารที่ไปจับกับแสงแดดค่ะ แล้วเกิดเซลล์สีเนี่ยทำงานหนักทำให้มันดำค่อนข้างลึกถาวรได้ในบางคน เช่นบางคน ใช้พวกผลิตภัณฑ์ที่มีพวก ที่เข้ากับสารซิตรัส คือพวกเกี่ยวกับมะนาวพวกนี้ค่ะ สมัยก่อนจะมีชอบล้างหน้าพอกหน้าด้วยมะนาวนะคะ แล้วก็ ล้างออกไม่หมด หรือว่าบางคนใช้น้ำหอมค่ะที่มีกลิ่นพวกซิตรัสพวกนี้ตัวกลิ่นหอมตัวนี้ เคมีของตัว citrus เนี่ยค่ะเมื่อจับกับแสงแดดเขาจะเรียกว่าเปิด phyto phototoxic ก็คือ พืช phyto คือพืช photo คือแสงพืชกับแสงทำงานร่วมกันแล้วเกิด toxic ต่อผิวทำให้เป็นรอยดำถ้าดำอย่างนี้ดำนานค่ะต้องพบแพทย์ต้องใช้เครื่องมือช่วยเพราะว่าไม่ไม่สามารถจะแค่ทายากันแดดแล้วพักแล้วผิวจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะแต่เพื่อเป็นรอยดำจากฝ้าธรรมดาก็คือการที่เซลล์สีเนี่ยเราทำงานหนักช่วงที่เราตากแดดเนี่ยค่ะเพราะกลไกของการเกิด tanning เกิดรอยดำเนี่ยร่างกายต้องการปกป้องผิวนะคะทำให้เราไม่เป็นมะเร็งผิวหนังในคนต่างชาติเนี่ยที่ที่ขาวๆเนี่ยค่ะมักจะเป็นมะเร็งผิวหนังเพราะเขาไม่มีตัวสร้างเซลล์สี ที่พอโดนแดดปุ๊บก็จะผลิตเซลล์สีออกมาเยอะทำให้ตรงนั้นผิว tanning หรือดำลง ทำให้ป้องกันแสงแดดได้ดีในคนไทยเนี่ยเราแทนง่ายฝ้าได้ง่ายแต่ว่าเราไม่เป็นมะเร็งผิวหนังเพราะเหตุนี้นะคะแต่การที่ tanning เนี่ยก็ยังเป็นเป็นผิวน้ำผึ้งดูสวยแต่ถ้าดำกระดำกระด่างไม่เท่ากันอันนี้เราก็จะไม่ชอบก็มีวิธีรักษาค่ะเบื้องต้นก็คือป้องกันด้วยยากันแดดสองก็คือถ้าดำแล้วเนี่ยก็จะ พักผ่อนผิวนะคะไม่ไปรับแสงเพิ่มมันก็ลดการสร้างเซลล์สีได้เองหรือจะใช้พวกวิตามินช่วยเช่นวิตามินซีวิตามิน เอ เนี่ยจะเป็นตัวสำคัญที่ลดเรื่องเซลล์สีได้แล้วก็ถ้าเป็นมากๆก็พบแพทย์ค่ะเพราะอาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยเช่นพวกเลเซอร์ต่างๆเพราะว่าจะไป ทำให้เม็ดสีแตกแล้วเม็ดเลือดขาวมาจับกินไปเองก็จะหายกลับมากระจ่างขาวใสได้เหมือนเดิมอันนี้คือเรื่องรอยดำนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่อง ด่างถ้ารอยด่างบนหน้านี่ต้องเช็คก่อนว่าด่างจากอะไรเช่นเราด่างเพราะว่าเป็นเกลื้อนแดดหรือเปล่าเกลื้อนแดดคือภาวะที่เซลล์สีสร้างไม่เท่ากันไม่ได้เป็นเกลื้อนเป็นเชื้อรานะคะอันนี้เนี่ยก็ทากันแดดแล้วก็มีวิตามิน A เนี่ยสามารถ A กับ C เนี่ยช่วยทำให้สีกลับมากลมกลืนได้หรือว่าด่างเพราะว่าเป็นเชื้อราจริงๆแล้วก็เกลื้อนจริงๆไม่ใช่เกลื้อนแดด อันนี้ก็ต้องใช้ยารักษาเกลื้อนค่ะก็พบแพทย์ดีที่สุดแพทย์ผิวหนังนะคะสุดท้ายก็คือด่างขาวเลยถ้าเป็นด่างขาวเนี่ยคือเม็ดสีตรงนั้นเนี่ยหายไปเลยค่ะ ซึ่งทางการแพทย์พบว่ามันมีปฏิกิริยาภูมิแพ้ต่อเซลล์สีของเราอาจจะจากอาหารหรือจากสารบางอย่างก็ได้ทำให้อยู่ๆเซลล์ที่สร้างเม็ดสีที่เราต้องมีในผิวหนังปกติเนี่ยทุก สองถึงห้า เซลล์ผิวผิวหนังกำพร้านี่จะมีเซลล์สร้างเม็ดสีอยู่หนึ่งเซลล์ในคนที่เป็นด่างขาวเนี่ยตัดมาตรวจตรงนั้นจะไม่มีเซลล์เมลาโนไซต์นี้เลยนะคะก็คือไม่มีเซลล์สร้างเม็ดสีก็เลยเป็นด่างขึ้นมาอันนี้ก็บางคนก็คือเป็นจากพันธุกรรมซึ่งเกี่ยวข้องกับยีนของเบาหวานและไทรอยด์บางคนก็เป็นขึ้นมาเอง ซึ่งตรงนี้ทางการแพทย์ก็มีการหาสาเหตุถ้าบางคนเป็นจากสารอาหารบางอย่างก็หลีกเลี่ยงเสียก็จะได้ไม่เป็นอันใหม่ส่วนอันเก่าก็มีวิธีรักษากระตุ้นให้เซลล์สีกลับมาทำงานได้ซึ่งตรงนี้ควรพบแพทย์ค่ะเพราะมันเป็นโรคแล้วถ้าเป็นด่างขาวแต่ความจริงด่างขาวไม่เกิดอันตรายในด้าน เกี่ยวกับสุขภาพภายใน แต่เพียงแต่รูปลักษณ์ภายนอกเราจะรู้สึกไม่ชอบที่สีผิวเราไม่สม่ำเสมอนะคะ แต่ไม่ต้องทำให้ตัวเองมีปมด้อยค่ะ เพราะพวกนี้รักษาได้ มีปัญหาก็เชิญพบแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญนะคะ จะช่วยให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หายได้ง่ายๆค่ะ พบกับ Health Secret by ดอกเตอร์อรวรรณทุกวันจันทร์บ่ายสามถึง สามจุดสามศูนย์ น.ค่ะ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า Health Secret by ดรอรวรรณคุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับสุขภาพที่น่าสนใจอีกบ้าง ต้องห้ามพลาดค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะ ข้อมูลข่าวสารเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์แบบนี้ติดตามกันได้เป็นประจำกับคนหลังข่าว ที่เรามีหลากหลายแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ก็พบกันได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ